ดีจ้า วันนี้มาเล่นเกมอะไรนี่แหละ
อืม
อุ๊ย เราเตรียมไว้ตั้งนานแล้วหรือ เออแทงแทง
ไม่เน็ตเธอเน็ตเข้าแล้วนี่มันมา
แทงเข้าไป
สามสิบ
เดี๋ยวแกจะไม่มีวันตาย ลองดูดิ
โอ้ไปแล้วเนี่ย
ขาหักก็ไม่มี ยืนได้ตามปกติ ไหนลองใช้อันนี้ดิ ไฟก็ใช้ไม่ได้ ไหนลองปืนสิ เอาลืมแช่แข็งปืน อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ รอดได้ไงเนี่ย ยิงสมอง ฮะ ได้ไงอ่ะ เก่งมากแม่ หมออันนี้ระเบิดแรงที่สุดแหละ เฮ้ย เอาใหม่นะ น้ำยานี้นะ อันนี้ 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 อันนี้
อืม
อันนี้ อันนี้
มันก็โอเพน
สีดำ
อ่ะ
ใช้ดีมากแม่
เออน่ะมันก็เปิดแล้วนี่ลองเอาลิงก์ไปใส่อ่ะน่าจะใช้ได้นะอืมเนี่ยที่รู้สึกว่า
ทำอะไรแทบจะตายไม่ได้อ่ะ นี่ไง
เนี่ย open
วิจะใส่
play window and tab เนี่ย
ทำไม จะใส่ทำไม
อันแรกสุดอ่ะอืมอ่ะลองแม่ลองใช้ลิงก์ใช้อันนี้เอาลิงก์มาใส่
ทำไมแดงอะนะ ไหนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดยาดิ มันจะตุยปะ
ใช่เอาใหม่ไม่ได้เราไม่ใช้ Firefox เราใช้ Edge ตอนแรก
อุ้ยไม่เลยอะ เดี๋ยวนะ ได้ไงอะ
โอ้โหอาจารย์อาจารย์ก็ง งงเหมือนกัน มั่วไปหมด อะไรอะไรอ่ะ
สิบยี่สิบสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
ที่อันเดียวที่
หนึ่งร้อย
ที่หนูส่งให้พี่เรียน
ไม่รู้จะสุ่มยังไงสุ่มนี้ไปก่อน
อืม
ได้สีม่วงใช่ไหม นี่นะคะ มาหากระต่ายกันนะ มันจะเก่งเกินไปแล้ว เฮ้ย นี่คือหัวใจเหล็ก อ๋อ นี่คือหัวใจเหล็ก นี่คือหัวใจเหล็กนะ สบายว่ะ เฮ้ย จิ้มน้ำยานี้ไม่ได้นะ จิ้มน้ำยานั้นก็ตาย ไหนลองดูหัวใจดิ เฮ้ย รอดได้ไงอ่ะ ขนาดแทงหัวแล้ว แล้วคนที่ไม่ได้เสีย อือหือ